ต้องบอกว่าล่าสุดตัวแม่เวิร์กพอยต์ตุ๊กกี้สุดารัตน์เคลื่อนไหวแล้วหลังนิกกี้ก้อยประกาศเลิกฟ้าผ่าเรียกได้ว่าปิดฉากคู่รักของวงการบันเทิงอีกคู่สำหรับคู่รักอารมณ์ดีอย่างนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรที่ได้ประกาศยุติความสัมพันธ์หลังเดินทางร่วมกันมากกว่าสามปีโดยทั้งคู่นั้นได้กล่าวว่าเลิกกันจริงจบกันด้วยดีจ้ะพยายามที่สุดแล้วลองใช้ชีวิตด้วยกันดูแล้วไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาแต่แรกมันอาจจะทำให้มีปัญหาการปรับแล้วแต่ปรับไม่ได้จริงๆเลยรู้สึกว่าแยกไปอยู่กับตัวเองให้ลองใช้ชีวิตในแบบตัวเองดีกว่ายังมีความหวังดีต่อกันและเป็นห่วงกันเสมอย้ำว่าไม่มีมือที่สามและล่าสุดตัวแม่เวิร์กพอยต์ตุ๊กกี้สุดารัตน์เคลื่อนไหวแล้วหลังนิกกี้ก้อยประกาศเลิกฟ้าผ่าโดยพี่คนสนิทก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่านิกกี้ก้อยยอมรับเลิกกันแล้วไร้มือที่สามแค่ลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วยังไม่สามารถปรับเข้ากันได้ยันเราสองคนพยายามที่สุดในความสัมพันธ์นี้แล้วเป็นกำลังใจให้และเคารพการตัดสินใจค่ะ